สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบนี้กันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดริบบิ้นเบอร์สองมาด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวเส้นละ สามสิบห้า เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะพับปลายด้านหนึ่งลงมาลักษณะนี้ จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้นะคะ ให้ยาวประมาณ สิบสาม เซนค่ะ จากนั้นทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำฐานสี่นะคะ จับริบบิ้นเส้นแรกมาโดยที่ให้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ มันอยู่ด้านบนแบบนี้ จากนั้นทีนี้เราก็เอาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่ง ลักษณะนี้ ต่อมาเส้นที่สามนะคะ ก็เอาคล้องเส้นที่สอง แบบนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ ให้เราจับตรงรอยพับ แล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ จากนั้นทีนี้กางช่องที่สี่ออก แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ลอดผ่านช่องของมันออกมา ก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐานสี่แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะเอาเหรียญค่ะ วางลงไป แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาเก็บเหรียญนะคะ เอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พับลงมาด้านล่าง แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา แล้วก็เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านขวาก็พับไปทางด้านซ้าย แล้วก็เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เส้นนี้นะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ เอาเส้นนี้นะ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นค่ะ ให้เราพลิกกลับมาด้านนี้ เริ่มจากริบบิ้นคู่นี้ก่อนนะคะ เอาเส้นสั้นค่ะ จับปลายริบบิ้น สอดเข้าไปที่ช่องนี้เลย ดึงให้กระชับ ต่อมานะคะ หมุนชิ้นงานค่ะ ให้ริบบิ้นนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้ก็คือเป็นสองเส้นคู่กันชี้ไปด้านหน้า จากนั้นเราก็เอาเส้นด้านสั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องนี้เลย ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาเส้นสั้นค่ะ สอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ พลิกมาด้านนี้ เราก็จะเริ่มทำกลีบดอกนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ บิดไปทางด้านขวามือ จากนั้นก็จับปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแบบนี้ ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เส้นต่อมานะคะ หมุนชิ้นงานค่ะ ให้ริบบิ้นเส้นที่เราจะทำกลีบดอกกลีบต่อไปนะคะ มันชี้ไปด้านหน้าเราแบบนี้ จากนั้นจับมันบิดไปทางด้านขวา แล้วก็จับปลายริบบิ้นโค้งลงข้างล่าง ปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้เลยนะคะ อีกสองเส้นที่เหลือนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ มันก็จะได้สี่มุมพอดีนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นให้มันกระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำเกสรตรงกลางนะคะ เริ่มจากจับเส้นที่มันชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เส้นนี้จับมันขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับไว้แบบนี้ ต่อมานะคะ เส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือ จับมันมาทับเส้นแรกนะคะ ที่เราจับไว้เมื่อกี้เป็นแบบนี้ ต่อมาเส้นที่สามนะคะ ก็จับมันโค้งมาทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ ปกติมันจะชี้ไปทางด้านซ้ายมือ เราก็จับมันดึงมาเลยค่ะ บิดมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาทับเส้นที่สามค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ต่อมานะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ ตรงที่มันซ้อนทับกันเนี่ยนะคะ แล้วก็จับบิดนะคะ หมุนให้เป็นวงกลมเลยค่ะ แบบนี้นะ นิ้วโป้งทางด้านซ้ายนะคะ เราก็ช่วยกดตรงแกนกลางหมุนไว้นะคะ มันก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ จากนั้นค่ะ ให้เราเอาริบบิ้นเส้นนอกสุดนะคะ จับริบบิ้นค่ะ โค้งบิดเข้าด้านในแบบนี้นะคะ ดูอีกทีนะคะ บิดแบบนี้ ปลายริบบิ้นให้เอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้เลยค่ะ ก็จะได้เกสรลักษณะนี้ เส้นต่อมานะคะ เอาเส้นนอกสุดเหมือนเดิมค่ะ ให้เราจับพับไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ทีนี้ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ช่องนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เส้นต่อมานะคะ เอาเส้นนอกสุดเหมือนเดิม จับริบบิ้นค่ะ คว่ำนะคะ อ่า ไม่ใช่ คว่ำแล้วก็พลิกริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดึงไปทางด้านขวา แล้วก็จับหงายขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ดึงไปด้านขวาแล้วก็จับริบบิ้นหงายขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นทีนี้ก็เอาสอดเข้าไปที่ อ่า ช่องถัดมานะคะ ช่องถัดมาจากกลีบเมื่อกี้ที่เราสอดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลย ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะ ช่องที่อยู่ด้านหน้าสามเหลี่ยมตรงฐานเนี้ยค่ะ ช่องถัดมาจาก ช่องเมื่อกี้ที่เราสอดริบบิ้นลงไป มันก็จะเป็นช่องใครช่องมันพอดีค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดึงให้มันกระชับนิดนึงนะคะ แต่ละเส้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ทีนี้ปลายริบบิ้นเราก็ ตัดส่วนที่มันยาวเกินมาออกค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานน่ารักแบบนี้ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ